กิจงามยามดีครับพี่อ๊อฟพี่แดง โมโน Original อัดแน่นด้วยคุณภาพ
ค่ะ ค่ะ ก็เนาะจากที่เห็นไปนะคะ ก็จะทยอยออกค่ะ ก็บางเรื่องก็ปิดกล้องแล้ว อย่างเช่นสัตว์เสือ Beyond Remember ก็กำลังถ่ายทำฟังเล่นไฟนี้แบบโอ้โหไฟจริงๆค่ะ รัวๆเลยนะคะพี่ผินเยี่ยมจริงๆค่ะค่ะ แล้วร้อนแรงสนุกสนานตามสไตล์พี่ผินค่ะ อันนี้ก็บู๊หนักแน่นนี่เขาก็อารมณ์เยอะ มีใครอีกมีหนุ่มชะตาชาตะ เนาะโผล่มาโผล่มาเอาความหล่อมานิดนึง <laughs> พี่ภูก็ วัยบ้าคว้าฝัน เป็นวัยรุ่นสไตล์เหมือนเหมือนหน้าแกค่ะ <laughs> หน้าวัยรุ่น <laughs> เลือกตัวแล้วค่ะ ก็พี่อ๊อฟก็เป็นแฮงเอาท์เนาะ
พี่อ๊อฟ
ก็แฮงเอาท์ก็ ทุกทุกทุกเกือบทุกเรื่องยกเว้นสาบภูลังกาที่ยังไม่ได้ไม่ได้เริ่มถ่ายทำค่ะ นอกนั้นก็คือเริ่มแล้วแล้วก็ยังบางเรื่องปิดแล้ว แต่บางเรื่องก็กำลังทำโพสต์อยู่อะไรเงี้ยค่ะ ค่ะก็
เรียกว่าเรื่องบ่มเพาะมานานในวันนี้ได้ได้มีโอกาสเข้าได้
ใช่ค่ะ ก็มาอยู่นี่ที่นี่ประมาณปีกับเก้าเดือนค่ะ ก็เนี่ยค่ะเร่งทำงานตรงนี้ค่ะ โดยการต้องปรับตัว เพราะมาอยู่ใหม่ยังไม่เคยยังไม่เคยทำงานแบบกินเงินเดือนอะเนาะยังไม่ได้เป็นพนักงานประจำเคยแต่ฟรีแลนซ์มันก็เลย ต้องปรับตัวให้เข้ากับองค์กร เพราะองค์กรค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าที่ ที่ดีมากๆเลยก็คือองค์กรนี้โมโนเนี่ยประกอบไปด้วย ทีมงานที่เป็นคุณภาพจริง พร้อมจะรองรับแล้วก็กลมเกลียวกันสามัคคีกัน คือทำงานกับคนรุ่นใหม่แล้วรู้สึกดีอะ ว่าแบบโอ้โหแบบเขากระชับกระกระฉับกระเฉง แล้วก็สั่งงานอะไรไปนี่คือทันที ก็จะได้ตามที่เราอยากได้อะไรเงี้ย ตรวจงานกันตลอดเวลา
ครั้งนี้อัดแน่นด้วยศิลปินคุณภาพทั้งนั้นเลยครับพี่แดง
ค่ะก็เนี่ยค่ะ ข้างหลังเนี่ยค่ะ วัยกำลังวัยรุ่นเลยค่ะ <laughs> มีน้องดนกุลเนี่ยหน้าเด็กมากอยู่คนเดียว <laughs>
กับกับกับพี่ออฟเอง
อะไรครับ
กับพี่ออฟเองวันนี้ถือว่ากิจดี ผลงานเราได้เริ่มออกอากาศเริ่มเริ่มจะออกอากาศให้แฟนๆได้ชมแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็
เตรียมเตรียมจะออกอากาศ
ก็ดีครับ
ปีหน้า
ไม่เดี๋ยว <laughs> ก็ดีครับ ก็ประมาณสักมีนาเมษาจะเริ่มต้นที่สัตว์เสือก่อนค่ะ เพราะสัตว์เสือเนี่ยเสร็จเป็นเรื่องแรก ค่ะ แล้วก็ชาตาชาตะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรื่องอื่นๆก็กำลังถ่ายทำแล้วก็รีบจะเอามา launch อ๋อแล้วก็มี See You Again หนังของพี่ออฟอะค่ะ ที่เสร็จแล้วเรียบร้อย ตัดต่อเรียบร้อยค่ะทยอยออกค่ะ
คาดหวังยังไงบ้างครับพี่แดง
คาดหวังยังไงเหรอคะ ก็ทำทุกหลากหลากสไตล์หมดแล้ว ทั้งร้อนแรงทั้งบู๊ดุดุเดือด ทั้งตลกโปกฮาทั้งวัยรุ่นทำหมดแล้วอะค่ะ ก็เลือกดูกันเอานะคะ ก็เราเราเราเสิร์ฟแบบแต่จานที่แบบเด็ดเด็ดหมดเลยเนี่ยค่ะ ถ้าถ้าคนทานทานเลือกทานได้เลยค่ะ จะเอาแบบไหนนะคะ
กับพี่อ๊อฟเองเหรอครับ เป็นไงบ้างความรู้สึกครั้งนี้กับ Mono Original ครับ
ก็ เราทำงานเต็มที่นะครับ ทำ เต็มความสามารถด้วยนักแสดงที่มีคุณภาพ ผู้กำกับที่มีคุณภาพ ส่วนการคาดหวังเราไม่คาด ไม่คาดหวังอะไรทั้งสิ้น แต่เราเสิร์ฟสิ่งที่ดี สิ่งทำดีที่สุดแล้วครับ เต็มที่ฮะ แต่ก็จะทำ ต่อไปกันเรื่อยๆ
จะทยอยเข้ามาเรื่อยๆ
ครับ
ก็มีคนมาเสนองานกันเรื่อยๆ เราเปิดกว้างค่ะ ที่จะให้คนเข้ามาเสนองาน ถ้าถ้าพล็อตโดนพล็อตดี งานดีผู้กำกับเยี่ยมมาได้เลยค่ะ พร้อมค่ะ
ครับ เรียกว่าปีหน้า
เนี่ย มีพี่ยุ่นยิ่งยศปัญญาเป็นคนที่จะมากรองเรื่องบทให้ค่ะ
เรียกว่าปีหน้าเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชม ต่อไป
ใช่ค่ะ ค่ะ เริ่มเลยค่ะ
ในใน part ของคุณแจ็คบ้างครับ
ครับ
เป็นไง
คุณแจ็คคุณแจ็คว่าไง
อ๋อครับก็
Mono Original เป็นไงบ้าง
ดีใจครับที่พี่แดงพี่อ๊อฟพี่ยุ่น มาร่วมงานเป็นฝ่ายบริหารกับโมโนนะครับ แล้วก็ ทีมงานทุกคนก็มีศักยภาพ ดาราทุกคนมีศักยภาพนะครับ ก็ ดีใจมากครับที่มีงานวันนี้ แล้วก็ปีหน้าได้ติดตามรับชม ซีรีส์และภาพยนตร์ ทุกเรื่องทยอยทยอยทยอยกันไปนะครับ
พี่หน่อยนะครับ
พี่หน่อยโมโนแม็กซ์
ค่ะ ก็จริงๆในฐานะโมโนแม็กเราเองก็เป็นแพลตฟอร์มคนไทยเนอะ เราเองก็คาดหวังกับคอนเทนต์ที่เราเองก็จะได้คอนเทนต์คุณภาพ เข้ามาให้ผู้ชมได้ชมกันนะคะ จริงๆตัวโมโนแม็กเองเนี่ยเราเองเอ่อ acquiring content จากต่างประเทศมาเยอะ และครั้งนี้เองเราก็ถือว่าเอ่อฝีมือคนไทยเชื่อว่าเป็นสิ่งที่จะออกมาให้ผู้ชมได้ชมแน่นอน แล้วก็ไม่แพ้คุณภาพจากต่างประเทศแน่นอน
เยี่ยม
อันนี้เรามั่นใจ
ค่ะ เราไม่ยอมแพ้ค่ะ <laughs>
ยังไงดี Mono Original ครับปีนี้ ความยิ่งใหญ่
คือคือจริงๆแล้วเนี่ย
โปรเจกต์หน่อย
โปรเจกต์ใหม่ๆจากความคิดของผู้ผลิต
โปรเจกต์
เอ่อคนไทยด้วยกันเองนี่แหละ คือจริงๆแล้วคนไทยไม่ได้มี ไม่ได้มีความคิดหรือว่าความคิดสร้างสรรค์ที่ด้อยกว่าที่ไหนเลยเพราะฉะนั้นมันก็ถึงเวลาที่การรวมพล
อืม
คนมีฝีมือ
ของอ่าคนมีฝีมือครั้งนี้เนี่ยทุกคนพร้อมจะมาปล่อยของและจะผลิตงานซึ่งมีคุณภาพสู่สายตาของผู้ชมอย่างแน่นอน
ปล่อยของ
ตามมาว่าพี่อู๋บ้างครับ
อ่ะพี่อูสัตว์เสือ
คอนเสิร์ตพี่อู๋
ครับ ก็เป็นน้องใหม่สำหรับงานกำกับนะครับ ก็จะเร่งพัฒนาตัวเอง แล้วก็ตามพวกพี่ๆให้ทันยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับสำหรับสัตว์เสือก็เป็นซีรีส์ บู๊ที่มีความมันมีความสนุก มีความตลกอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็มีเรื่องของความเชื่อเรื่องของคาถาอาคม ซึ่งน่าจะเข้ากับคนไทยได้ดีนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยครับ
ค่ะพี่พี่เพชร Remember
เอ่อ Remember เป็นซีรีส์รีเมคของเกาหลีนะครับ ทีนี้ ผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดให้ ให้ถูกปากคนไทยในเวอร์ชั่นคนไทยนะครับ เป็นซีรีส์ดราม่า เชื่อดเฉือนอารมณ์ แล้วก็มีนักแสดง อาวุโสมากมายร่วมงานนะครับ ก็จะทำให้ดีที่สุดครับ สนุกแน่นอนครับ
ไม่ใช่เราเอ๊แล้วนนกุล
เอาต่อเลย
ครับผมผมฟางเล่นไฟนะครับ ก็เป็น ซีรีส์กลิ่นไทยครับกลิ่นไทยแท้ๆครับ
กลิ่นไทยแท้
แล้วก็มีความแซ่บ มากมากถึงมากที่สุด นะครับ ก็รอชม love scene ต่างๆได้ครับ
ๆเราไม่มีขีดจำกัดค่ะ
พี่หนุ่มนะครับ ชะตาชะตา
พี่หนุ่มคะพี่หนุ่มออกมาโชว์หน่อย พี่หนุ่มมาใกล้ๆเลย จะได้ใหม่
ครับโอ้โหไม่น่าเลย
มาเลยมาเลย
ครับก็เรื่องชะตาชะตานะครับ เป็นแอคชั่นแฟนตาซีนะครับ ก็อยากให้ติดตามชมนะครับ เรื่องนี้มีเรื่องสนุกๆเยอะแล้วก็แล้วก็มีแอคชั่นแฟนตาซีน่าสนใจนะครับ ก็ติดตามชมได้นะครับ
อ่ะมีใครอีกอ่ะพี่ภู ซีรีส์วัยรุ่น
วัยรุ่นวัยบ้าฟ้าฝันครับ คือเป็นหนังวัยรุ่นที่เน้นเรื่องเต้นแล้วก็มีเรื่องราวของ ฆาตกรรมนิดหน่อยเท่านั้นเองครับ
เท่านั้นเองครับ เห็นสดใสอย่างนั้นนะคะฆาตกรรมค่ะ มีดราม่าเยอะค่ะ
พี่บีบีครับ
พี่พีบีแฮงเอาท์ อ๋อพี่ปีเตอร์อยู่ไหนอะ พี่เตอร์ค่ะพี่เตอร์โกสค่ะ พี่เตอร์โกส นำเสนอโกสหน่อยเออโกสยังไม่ได้เปิดกล้อง
เรื่องพูดถึงอะไรยังไงครับผม
โกสก็เป็นพี่เคนภูมิภูมินำแสดงนะครับ แล้วก็เป็นสืบสวนสอบสวนระทึกขวัญ ก็เป็น
โลกไซเบอร์
ทางไซเบอร์ครับ
ความสนุกเป็นยังไงบ้าง
ความสนุกก็คือเป็นการตามล่าหาความจริงของ ตำรวจไซเบอร์ที่เหมือน มีพระเอกมีพระเอกสองคนใช่ไหมครับ แล้วคนหนึ่งเนี่ยถูกระเบิดตายไป อีกคนหนึ่งต้องแปลงโฉมให้เป็นคนนั้นเพื่อตามหาความจริงว่าใครเป็นคนฆ่าเขา
อืม
ฆ่าเพื่อนรักเป็นเรื่องของเพื่อนรักสองคน
แค่พูดแค่นี้ก็น่าสนใจแล้ว
ตัวแทนนักแสดงครับผม
นักแสดงรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ชาคริต ชาคริตชาคริตบ้านสองเรื่อง
มีใหญ่กว่ามีใหญ่กว่าคนนึงนะ
สมชายใหญ่สุด
พานักแสดงครับเป็นไงบ้างครับ
ครับก็สองเรื่องฮะเรื่องสัตว์เสือกับเรื่อง Remember ครับ สนุกมากครับต้องดูครับห้ามพลาดขอบคุณครับ
นี่ นี่ชัดๆอ่ะพี่เต๋า
ครับผม
เสือครับก็เร็วๆนี้ครับก็เป็นแอคชั่น ครับ comedy แล้วก็มีหลากหลายอารมณ์ครบรสแน่นอนก็อยากให้คนติดตามชมครับ
อ่ะพี่นิว
ครับก็
ชะตาชะตา
ตัวแทนชะตาชะตานะครับก็ของพี่หนุ่มอรรถพรนะครับก็อย่างที่พี่หนุ่มบอกครับเป็นแอคชั่นไซไฟเป็นเรื่องที่มี ซี จี มีอะไรมาเกี่ยวข้องเยอะมากแล้วก็สนุกสนานมากก็ฝากชะตาชะตาด้วยครับ
แก๊ง
อ่า Hang Out ใครเป็นตัวแทน อ่ะพี่ป๊อก
พี่
พี่สุดพี่สุดดาวสุดดาว
ก็ Hang Out นะคะเป็นละครที่พุ่มกับเท่มากแล้วก็
ถูกใจตรงเนี้ย
เป็นเหมือนกับ เราเหมือนเพื่อนข้างบ้านกันค่ะเป็นแก๊งสาวๆที่จะมาแชร์เรื่อง ปัญหาชีวิตด้วยกันแล้วก็มีการแก้ปัญหาของแต่ละแต่ละแต่ละคนในแต่ละช่วงวัยด้วยค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งฝาก Ghost ด้วยนะคะ ในฐานะ partner ค่ะ
partner อ่าเขาสร้างด้วย ค่ะ
พี่บีบีนิดนึง
อ่ะพี่บีบีค่ะ พี่บีเอาสิพี่ ไม่ยอมอีกอ่ะพี่โดแทนพี่บีบีหน่อย
ก็เป็นการเชื่อว่าหลาย ๆ คนนะคะเป็นการทำงานร่วมครั้งแรกกับทางโมโนนะคะก็ รู้สึกว่าสนุกมากกับประสบการณ์ที่ได้รับเพราะมันเป็นการทำงานในรูปแบบใหม่ ๆ นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนได้รอติดตามในปีหน้าค่ะ
พี่ขวัญนะพี่ขวัญ
อ่ะพี่ขวัญพี่ขวัญขวัญปักผม โอเค
ก็เอ่อนี่เป็นจริงๆก็ต้องบอกว่าอบอบอุ่นมากนะคะ เพราะว่าอย่างทั้งพี่แดงพี่ออมเนี่ยก็เห็นขวัญมาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็คือจริงๆเราเราดีใจที่เราได้มาอยู่ท่ามกลางทีมงานคุณภาพ แล้วก็โดยเฉพาะครูคนแรกในชีวิตขวัญเลยก็จะเป็นครูยุ่นนะคะยิ่งยุทธปัญญาเผื่อใครยังไม่ทราบก็คือตั้งแต่เป็นนักแสดงมาเนี่ย ครูยุ่นเนี่ยเป็นครูคนแรกที่สอนให้การจำบทสอน feeling สอนการเล่นละครการเป็นนักแสดงคือก็ก็ดีใจที่ได้มาอยู่ท่ามกลางพี่พี่ผู้ใหญ่
ครูยุ่นเหรอ
แล้วก็คุณยุ่นด้วยค่ะ
ครูเหรอ
โอเคอานนท์กุลค่ะ Remember
เออก็ Remember นะครับ อย่างที่พี่เพชรบอกนะครับ เป็นรีเมคจากเกาหลีเนาะ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าเรื่องคุณภาพบทเนี่ย base ดีอยู่แล้วเนาะแล้วก็จะมีการตีความอะไรบางอ่าบางอย่างใหม่ เพื่อให้มันเข้ากับสังคมของเรามากขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องการตีความตัวละครก็จะต่างออกไปเล็กน้อย เพื่อให้มันไม่ไม่เหมือนกันไปเลยเสียทีเดียวไม่งั้นก็มันก็จะไม่มีความน่าดูเกิดขึ้นนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
บัวจ้าว่าไงบ้าง
บัว
ค่ะก็เป็นการร่วมงานกับโมโนครั้งแรกค่ะก็ขอบคุณพี่อ๊อฟพี่แดงค่ะขอบคุณโมโนที่ให้โอกาสค่ะ ก็สำหรับเรื่องนี้คือบัวเป็นแฟนซีรีส์เกาหลีอยู่แล้วพอได้มาเล่นแบบรีเมคเกาหลีด้วยก็รู้สึกว่าดีใจค่ะ ก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเรื่องนี้สนุกมากๆยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
พี่ไนกี้
ครับผมก็ขอบคุณพี่แดงพี่ออมนะครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่โมโนทุกคนนะครับที่ให้โอกาสนะครับก็ อีกเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันที่ผมมองว่าเข้มข้นดุดันเชือดเฉือนนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ได้ดูครับรับรองว่าไม่ผิดหวังครับตายแล้วผมขอบคุณพี่แดงพี่ออมครับ
และขอบคุณทุกคนครับ
เออ
ขอบคุณพี่แดงพี่ออฟเช่นกันนะครับก็
อ้าวพี่ไม้อ้าวพี่ไม้
ครับผมก็เป็นตัวแทนจากเรื่องฟางเล่นไฟแล้วกันเรื่องนี้ก็จะอย่างที่เห็นว่าจะเป็นรสชาติแบบละครไทยจัดๆเลยนะครับผมก็เอ่อเป็นเรื่องราวของผู้หญิงที่เอ่อต้องเผชิญชีวิตอะไรมากมาย ก็น่าจะเป็นเรื่องที่สอนบทเรียนให้กับคนไทยได้ แล้วก็รับรองว่าแซ่บสนุกแน่นอนครับ love scene เยอะมากครับ
<laughs> scene เยอะมากเขาชอบตรงเนี้ย
สุดท้ายแล้วพี่แดง
ฝากครับผม
ค่ะเราก็เตรียมพร้อมด้วย บุคลากรที่ดีทั้งหมดมีคุณภาพทั้งหมดด้วยเชฟชั้นดี แล้วก็วัตถุดิบ ชั้นเลิศนะคะ อาหารต้องอร่อยแน่นอนค่ะก็อยากฝากไว้นะคะว่าช่วยกัน สนับสนุนน้องใหม่ของโมโนก็คือ Mono Original นะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ